อ้าวผู้ชาย ไหนว่ามาไม่ได้ไง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ยเต็มตัวมาเต็มที่ไหมครับ
ได้ครับ
เต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ยกข้าว5 กิโลก็ยกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โห
Oh yeah.
นี่นะคะ พี่เล็กมาขนของไปแล้วนะคะพี่เล็ก สวัสดีค่ะเคนถ่ายนี่เห็นไหม
เอามาถ่ายสิ
เห็นไหมเห็นไหม
ถ่ายเอเคสิ
สัมภาษณ์สิสัมภาษณ์ ชื่ออะไรถามสิถามสองคนนี้สิ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
โอ้
ชื่ออะไรนี่เดือนหยาดไหม
ที่เดินแบบไหน
เดือนหยาดใช่ไหม
เดินหยาด
เดินแบบใช่ไหม
ไหนไลน์ให้ดูหน่อย
ไลน์ให้ดูหน่อย
แกใช่ไหม ที่เป็นคนถ่ายฉันน่ะ
ใช่ต่อไป
ที่ฉันได้ถ่ายรูป
โอเค เธอคือเดือนหยาด
เคนเคนชั่งน้ำหนักนี้ไม่ได้
เคน ขาลอยเลยอ่ะ เคนตัวเล็กละเนาะ โอ้โห เนี่ยก็เธอทำให้เขารู้สึกว่าเขาตัวเล็กไง
นั่นไง
แข็งแรงเหมือนผัวพี่นะลูกนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่เอา
ผู้หญิงเขาเล่นกับหลานอย่างนี้ไหม
เอา
ไหนหมามาแล้วหมามาแล้ว
พอแล้ว เฮ้ย
เอาอีก
อ้าว
แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ ก็คือทุเรียน ไม่ใช่ทุเรียนธรรมดานะคะทุเรียนที่มีมงกุฎได้ค่ะ เจ้าหญิงแห่งทุเรียนคือข้าเองคือข้าเองคือข้าเอง
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
แล้วเธอก็แต่งตัวเป็นทุเรียนมากเลยวันนี้
วันนี้สีเขียวเป็นสีมงคลค่ะ
เขียวเหนียวเหรอคะ
เหนียวซับ
เออ นี่นะคะเรารู้วิธีการ ใส่ข้าวเข้าไปในถุงใหม่แล้วนะคะ
ครับ
นี่นะคะ
ไหนครับไหนครับ ครับ โอ้โห นางเดือนหยาด
ไม่ใช่ ฉันคือพี่ราชนะ
ตบหน้ามันเลยค่ะผู้ชายตบหน้ามันค่ะ ไหนผู้ชายก็ตบเป้าฉันอ๋อ นี่ค่ะ ต้องเอาข้าวแทงใต้เหมือนกันใส่ปลอกหมอนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โหสวยงามสวยงาม วันนี้ต้องได้กี่ถุงครับเนี่ย
180
แพ็คเดียวลูกคุยใส่เลย
ผักดองหอย เก่งๆครับ ไหนนมไหนนม วึบวึบวึบขอบคุณครับปลากระป๋อง มาม่า ปึ๊บ ขนม ขอบคุณครับ
พัดลมอ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ 300ถุงค่ะ
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะมีคนมารับถุงไปแล้วเนาะ
ใช่พี่เล็กตอนแรกรับไปแล้ว150 แล้วก็เดี๋ยวจะมารับไปอีก200วัน
ฮะ ครับ
อืม
นี้คือทั้งหมดคือเราทำ350ชุดนี่ก็คือ งบประมาณคือมาจากผู้ร่วมบุญทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ใช
นะฮะเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับถ้าใครช่วยเหลือกันได้ยังไงก็ช่วยกันเนาะคนละไม้
่
ค่ะ
ละมือนะครับผม
ค่ะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ
จริง
ครับ โอ้เคน
เคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เออบ๊ายบายดิโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
ใช่ไหมเคนบอกทุกคนสู้ๆหน่อยได้ไหมคะ
ทุกคนสู้ๆครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอนุโมทนาสองท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณ
นี่พูดทุกรอบว่าเราไม่ได้อยากทำอีกไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่เพราะเราไม่มีน้ำใจเลยเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ใช่ค่ะ ใช
ก็จริงอยากให้มันจบไปเร็วๆเนาะ
่
ครับไปแล้วนะขอบคุณครับพี่มาขอบคุณครับ
เป็น คุณนะคะเดินยากขอบคุณนะคะ
ไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมาปางสตอรี่ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะทุกคน
บาย
ห้อยจังเลยห้อยจังเลยปากเดี๋ยวห้อยจังเลย